แน่นอน ต่อไปนี้คือบทความแนะนำ Jet Airways สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำในภาษาไทยครอบคลุมทุกหัวข้อที่คุณต้องการ Jet Airways สองพันยี่สิบห้า การกลับมาสู่ท้องฟ้าอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบาก Jet Airways ได้กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมวิสัยทัศน์ใหม่ที่ทันสมัย ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยการออกแบบที่หรูหราและบริการที่อบอุ่นแบบอินเดีย Jet Airways ไม่ได้เพียงแค่ กลับมา แต่กลับมาเพื่อเป็นผู้นำอีกครั้งในวงการการบินระดับโลก บทนำ การกลับมาที่โลกจับตามอง Jet Airways เคยเป็นสายการบินชั้นนำของอินเดียที่เป็นที่รักของนักเดินทางมากมาย และในปี สองพันยี่สิบห้า การกลับมาของสายการบินนี้ไม่ได้มีแค่ภาพลักษณ์ใหม่เท่านั้น แต่ยังนำเสนอแนวทางใหม่ในการบินอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยการบริหารใหม่ฝูงบินใหม่ และการบริการที่ปรับปรุงอย่างครบวงจร Jet Airways มุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์การเดินทางทางอากาศที่ดีที่สุดอีกครั้ง สมรรถนะ ทรงพลังนุ่มนวลและปลอดภัย เครื่องบินรุ่นใหม่ของ Jet Airways สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เจเนเรชันล่าสุดจากผู้ผลิตระดับโลก ที่ให้ประสิทธิภาพสูงประหยัดพลังงานและเงียบขึ้นระบบการบินดิจิทัลขั้นสูงในห้องนักบินช่วยให้นักบินสามารถวางแผนเส้นทางได้แม่นยำ ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดทำให้การเดินทางทุกเส้นทางราบรื่นแม้ในสภาพอากาศที่ท้าทาย ดีไซน์ภายนอก ความสง่างามที่บินได้ ฝูงบิน Jet Airways สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดด้วยตัวถังที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย สีทองและน้ำเงินเข้มที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ถูกนำกลับมาพร้อมกับลวดลายใหม่ที่ไหลลื่นและสื่อถึงความเคลื่อนไหว ส่วนปลายปีกแบบโค้ง shark slat ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการบิน นอกจากความงามแล้วยังเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศอย่างชัดเจน การออกแบบภายในหรูหราแบบอินเดียผสานมาตรฐานสากล เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารผู้โดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและความใส่ใจในรายละเอียดทันที ที่นั่งชั้นธุรกิจมาพร้อมกับที่นอนปรับราบเต็มที่ ระบบบันเทิงส่วนตัวการชาร์จแบบไร้สายและเมนูอาหารระดับพรีเมียมส่วนชั้นประหยัดก็ไม่แพ้กันด้วยเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพิ่มพื้นที่วางขาและมีจุดชาร์จ ยู เอส บี ทุกที่นั่ง แสงไฟภายในปรับตามช่วงเวลาการบิน เพิ่มความสบายและช่วยลดอาการเจ็ตแลก การตกแต่งภายในยังคงกลิ่นอายวัฒนธรรมอินเดียไว้อย่างลงตัว ผ่านลวดลายศิลปะสีสันอบอุ่นและการบริการด้วยใจแบบดั้งเดิม ความประหยัดพลังงาน บินไกลแต่ปล่อยคาร์บอนน้อยลง Jet Airways สองพันยี่สิบห้า ตอบโจทย์ยุคแห่งความยั่งยืนอย่างแท้จริง ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าไม่เพียงลดต้นทุนการดำเนินงานแต่ยังลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อย่างมีนัยสำคัญ สายการบินยังให้ความสำคัญกับการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพ ซาฟ และระบบการบินอัจฉริยะที่ช่วยลดของเสียในเที่ยวบิน เช่นการใช้น้ำน้ำแข็งและพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพตอกย้ำความตั้งใจที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว บทส่งท้าย การบินใหม่ที่มากกว่าการเดินทาง Jet Airways สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การกลับมาของสายการบินชื่อดัง แต่คือการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่ พร้อมยกระดับมาตรฐานของการบินทั้งในอินเดียและระดับโลก ด้วยฝูงบินใหม่การออกแบบที่สวยงามสมรรถนะยอดเยี่ยมห้องโดยสารหรูหราและความใส่ใจสิ่งแวดล้อม Jet Airways พร้อมแล้วที่จะพาผู้โดยสารไปสู่จุดหมายอย่างเหนือระดับ การเดินทางกับ Jet Airways สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การบิน แต่เป็นประสบการณ์แห่งความสบายความทันสมัยและความเป็นเลิศที่แท้จริง หากคุณต้องการให้แปลงเนื้อหานี้ไปใช้เป็นโบรชัวร์ สคริปต์โฆษณาหรือเนื้อหาเว็บ